สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง เดือนนี้คนลัคนาราศีธนูจะใช้เวลาไปกับเรื่องของคนอื่นๆมากกว่าเรื่องของตนเองนะครับ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะทำให้ลืมนึกถึงความสำคัญของตนเองได้ และก็มักมีสถานการณ์แปลกๆเข้ามาในชีวิตอีกด้วย เช่น อาจจะได้เจอผู้คนแปลกๆ ได้เดินทางไปยังที่แปลกๆได้ทดลองทำอะไรที่มีความแปลกใหม่เป็นต้น ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม อาจจะยังรู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยลงตัวมากนัก แต่สถานการณ์ก็จะปรับตัวดีขึ้น ในช่วงของวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม อะไรต่างๆก็จะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ สำหรับเรื่องของการงานนั้นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สองสิงหาคม การงานจะดีมีความมั่นคง แต่งานจะเป็นไปในลักษณะที่จะต้องทำร่วมกับผู้อื่นมากกว่าปกติส่วนในช่วงของวันที่สามถึงวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคม การงานอาจที่จะไม่ค่อยดีมากนัก เพราะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่คงที่อยู่ตลอดเวลา หรือคนลัคนาราศีธนูบางท่านอาจจะต้องมีการเดินทางที่มากขึ้นเพราะเรื่องของการงานนะครับ ต่อมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม การงานจะดูเป็นไปได้ค่อนข้างดี จะมีโชคทางการงานเข้ามา งานจะมีความลงตัวสูง และมีการพัฒนาก้าวหน้าที่ดีในเรื่องของการงานนะครับ สำหรับเรื่องของการเงินนั้นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม อาจจะมีโชคที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ หรือหากคนลัคนาราศีธนูท่านใดที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย หรือว่าของใช้ส่วนบุคคล ก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มประสบความสำเร็จได้อย่างน่าพออกพอใจ ส่วนในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ท่านมีโอกาสมีโชคใหญ่ทางด้านการเงินเข้ามา ซึ่งโชคนี้จะมีเข้ามาเพราะเพื่อนฝูงของท่านเป็นผู้นำพา หรือเป็นโชคที่ได้มาจากการเข้างานทางสังคมต่างๆนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นโดยภาพรวมแล้วท่านจะไม่ค่อยได้มีเวลา หรือว่าไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวมากนัก เพราะว่าส่วนมากเนี่ยท่านจะคิดแต่เรื่องของคนนอกครอบครัว หรือว่าคิดถึงเรื่องของการงานมากกว่า เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลอย่างเต็มที่ ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม คนลัคนาราศีธนูอาจจะมีปัญหากดดันบางอย่างเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวอย่างไรก็ตามความกดดันนี้อาจจะนำพาโอกาสหรือว่าโชคลาภมาให้แก่ท่านได้ และสถานการณ์กดดันดังกล่าวจะปรับตัวดีขึ้นในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง สิงหาคม ความรักยังดูเป็นไปได้ค่อนข้างดี ความรักจะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับ แต่ให้ระวังความรักในช่วงของวันที่ สาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเอาไว้ เพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าว จะมีเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยคงที่ มีการแปรเปลี่ยนในเรื่องของความรัก หรือว่าคนรักห่างเหินหรือว่าเจ็บป่วยนะครับท่านจะต้องมีสติให้มากๆ ก็จะผ่านปัญหานี้ไปได้ ความรักจะกลับมาฟื้นตัวดีอีกทีหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ความรักในช่วงนี้จะมีการพัฒนาที่ดี มีการเดินหน้าที่ดีนะครับ และคนรักมีโอกาสให้โชคแก่คนลัคนาราศีธนูอีกด้วยสำหรับคนโสดช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง สิงหาคม ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะมีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาได้ ส่วนช่วงของวันที่ สาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม เป็นช่วงที่ไม่แนะนำให้รับใครเข้ามาถ้าไม่จำเป็น เพราะมีแนวโน้มจะเจอแต่ความรักที่ไม่มั่นคง หรือว่าเป็นรักทางไกลที่ประคับประคองความสัมพันธ์ให้ยาวนานได้ยากส่วนในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเปิดรับคนใหม่ๆเข้ามานะครับคนที่เข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นจะมีรสนิยมแนวทางการใช้ชีวิตที่เข้ากันได้ดีกับคนลัคนาราศีธนู ถ้าได้คบกันความสัมพันธ์มีแนวโน้มจะเดินหน้าได้อย่างรวดเร็ว และเป็นคนที่มีแนวโน้มให้โชคแก่คนลัคนาราศีธนูได้อีกด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่ความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ หรือว่ากด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับ วันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ